สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เปียโรเองครับ วันนี้เนี่ยเรามาดูประวัติของ Servant ใหม่ที่เข้ามาในเกม Fate Grand Order กันนะครับ Servant ตัวที่ว่านี้ก็คือ Archetype Earth หรือ arcueid brunestud นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง เรามารับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจนถึงตอนนี้เนี่ยบทบาทของเธอที่เข้ามาใน Fate Grand Order นั้นเนี่ยยังไม่รู้เหตุผลนะครับ ว่าเธอมาทำอะไรในตอนครบรอบ 7 ปี อาจจะมีเรื่องราวอะไรในอนาคตของเธอกับเกมนี้ เพราะในเมื่อครบรอบ 7 ปีแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Lost Belt 7 หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับอีเวนต์ในอนาคตอะไรแบบนั้นก็เป็นได้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบแน่ชัดนั่นเอง ส่วนที่มาที่ไปของ Archetype Earth จริง ๆ แล้วเนี่ย เรามาดูกันนะ บอกเลยว่าค่อนข้างจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง จนคนทำคลิปอย่างผมเนี่ยเล่นเอางงทีเดียวนะครับ ผมเลยเรียบเรียงมาให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าที่มาที่ไปของ Archetype Earth นั้นเนี่ยเป็นมายังไง Archetype Earth ในแง่ของการเป็น Servant เนี่ย นางจะเป็น Servant Class Moon Cancer ที่ถูกอัญเชิญโดยฟูจิมารุริสึกะเข้ามาใน Fate Grand Order แต่จริงๆแล้วเธอคือ Original One หรือ Ultimate One หรือคือเธอคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดของแต่ละดวงดาวนั่นเอง ในต้นกำเนิดของเธอนั้นเนี่ยต้องเริ่มจากเรื่องที่ว่าเมื่อนานมาแล้วนะครับ โลกนี้เนี่ยได้เกิดเรื่องแย่ขึ้นมากมาย ในส่วนของโลกเนี่ยผมจะเรียกว่าไกอาก็แล้วกันนะครับ เพราะเป็นชื่อตาม lore ของ Type Moon เลย ซึ่งเรื่องแย่ที่ว่าเนี่ยมันก็เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ ที่ไกอาเนี่ยอยากคืนโลกสู่จุดสมดุลทางธรรมชาติ ไกอาเลยใช้ร่าง Celestial ของไกอาเองเนี่ยขอความช่วยเหลือจาก Celestial คนอื่น และคนที่ตอบรับเรื่องนี้ก็คือบรูสตัสแห่ง Crimson Moon ซึ่งเขาเนี่ยก็ช่วยไกอา แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็คือ ขอให้เขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่โลกด้วย ข้อตกลงก็เสร็จสิ้นคริมสันมูนก็ได้ช่วยไกอา การช่วยในที่นี้ก็คือช่วยทำการปกป้องดวงดาวดวงนี้จากความชิบหายที่มนุษย์เนี่ยได้ก่อขึ้นนั่นเอง คริมสันมูนก็ช่วยสำเร็จ แต่ไกอาเนี่ยได้สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมา โดยใช้คริมสันมูนเนี่ยเป็นต้นแบบ และเรียกมันว่า True Enchanter True Enchanter เหล่านี้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นระบบปกป้องตัวของโลกโดยธรรมชาติ ซึ่งการที่พวกเขาเกี่ยวข้องกับคริมสันมูนโดยตรง เลยทำให้พลังของพวกเขาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพระจันทร์ด้วย ยิ่งพระจันทร์เต็มดวงก็ยิ่งเก่ง แต่ถ้าเป็นคืนจันทร์ดับก็จะอ่อนแอลง และด้วยความที่ต้นแบบของพวกเขาเนี่ยอย่างคริมสันมูนมีความเกี่ยวข้องกับการดูดเลือด เลยทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการดูดเลือดนะครับคล้ายๆแวมไพร์ด้วยเองครับ แต่ไกอาเนี่ยไม่สามารถ Copy Crimson Moon ได้ 100%เลยทำให้พวก True Enchanter จึงมีจุดอ่อนคือต้องดูดเลือด อันนี้ต้องขอแยกประเด็นนี้ก่อนนะครับ ก็คือ Crimson Moon เนี่ยถึงจะมีการดูดเลือดอะไรเข้ามา แต่ว่าตัว Crimson Moon เนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นในการดูดเลือดอะไรนะ ไม่ต้องแบบว่าต้องดูดเลือดเพื่อเพิ่มพลังอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะเขาเนี่ยสามารถแค่ดูดเลือดได้ แต่การที่ไกอาเนี่ยก๊อปมาแล้วไม่สำเร็จ 100%เนี่ยทำให้ True Enchanter เนี่ย ต้องดูดเลือดเพื่อกลบจุดอ่อนอันนั้นนั่นเองนะครับประมาณนี้ ส่วนการกำเนิดของพวกเหล่า True Enchanter นั้นน่ะเหมือนกับเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อโลกต้องการครับ แต่ก็มีกรณีของ Arcueid เท่านั้นครับ ที่เหมือนกับว่าพวก True Enchanter นั้นน่ะเป็นผู้สร้างขึ้น และการมีตัวตนของเธอคือเรื่องที่พิเศษมากๆ เพราะเธอเนี่ยมีรูปลักษณ์ร่างกายที่เป็นผู้หญิง ซึ่งมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆในการเกิดของ True Enchanter เพราะต้นกำเนิดของพวกเขาอย่าง Crimson Moon เป็นผู้ชาย การมีอยู่ของ Arcueid เลยเป็นกรณีพิเศษมากๆ ซึ่งเบื้องหลังของการกำเนิดของเธอนั้นก็เพราะว่า True Enchanter เนี่ยอยากได้ตัวตนที่เกิดมาแล้วเทพเลย และสมบูรณ์แบบเลย เพื่อทำให้คนที่เกิดมานั้นน่ะมีความสามารถในการล่า Demon Lord และพวก Death Apostle ได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนนามสกุลบรูสตัสนั้นน่ะไม่ใช่ว่าใครจะได้มาง่ายๆนะครับ มีเพียงคนที่สามารถเปิด Millennium Castle เท่านั้นถึงจะได้ชื่อนี้มา โดยการใช้ Marble Phantasm นะครับ คนที่เปิดได้เนี่ยก็จะได้รับนามสกุลนี้ไปใช้ ใน True Enchanter นั้นเนี่ยมีแค่ 2 คนเท่านั้นที่ทำได้ 1 ก็คือ Arcueid และอีกคนหนึ่งก็คือ Altruis ในส่วนของ Altruis นั้นน่ะไม่ต้องสนใจมากนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าในภายหลังนะ กลับมาที่ Arcueid กันละกัน Arcueid เนี่ยสามารถเปิด Millennium Castle ได้ เธอเลยได้ชื่อเป็น Arcueid brunestud นั่นเอง พอดูมาถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะนึกได้ว่าพี่แพมอะไรวะเนี่ย งงชิบหายไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับ Archetype Earth เลย อ่ะไม่ต้องห่วงแล้วกัน เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายนะครับ เพราะตัวเธอเนี่ยโหดมาก ด้วยความที่ว่าช่วงที่สร้าง Arcueid เสร็จขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 12 เนี่ยเป้าหมายของเธอเนี่ยก็มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือฆ่าเหล่า True Enchanter ที่ออกนอกลู่นอกทาง ซึ่งพวกนั้นเนี่ยก็คือพวก Death Apostle อะไรแบบนั้นแหละครับ แล้วพอทำเป้าหมายสำเร็จเนี่ย เธอก็จะกลับมาจำศีลต่อกลับมานอนต่อนะ และเธอเนี่ยไม่เคยมีความกระหายเลือดเลยครับ หลายๆคนก็คิดว่าเธอไม่ต้องดูดเลือดอะไรนะ แต่แล้วเนี่ยก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะในขณะที่เธอไปไล่ฆ่าพวก Red Apostle อยู่นั้นน่ะ เธอก็โดนหลอกให้กินเลือดมนุษย์เข้า จากนั้นเนี่ยเธอก็คลุ้มคลั่งเลยครับ และไล่ฆ่าไม่เลือกหน้า ฆ่าแม้แต่ True Enchanter ที่เลี้ยงดูเธอมา แล้วจากนั้นเธอก็ได้รับความกระหายเลือดเหมือน True Enchanter ทั่วไป และเมื่อเธอได้สติกลับมา เธอก็ล็อกตัวเองอยู่ใน Millennium Castle และเธอก็สาบานเลยว่าเธอเนี่ยจะฆ่าคนที่หลอกเธอให้กินเลือดมนุษย์นั้นน่ะจนกว่าจะพอใจ ไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะตายกี่ครั้งและเกิดใหม่กี่ครั้งเนี่ย เธอก็จะฆ่าเขาเป็นวัฏจักรการใช้ชีวิตของเธอเลยนะครับ เรื่องส่วนนี้เนี่ยขอเล่าแค่นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเล่าต่อเนี่ยอาจจะเป็นการ spoil ซึกิฮิเมะนะครับ เดี๋ยวหากผมเล่นซึกิฮิเมะเมื่อไหร่เนี่ยก็มาดูพร้อมกันก็แล้วกัน ส่วน Archetype Earth เนี่ยถ้าให้พูดกันง่ายๆ เธอก็เป็นตัวตนที่อยู่ใน Arcueid เป็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ภายในตัว Arcueid เลย ความเก่งของเธอคือระดับทำลายโลกได้ โดยเธอเนี่ยจะมีบทบาทในเกม Melty Blood Express Again นะครับ เรามาดูลักษณะนิสัยของ Archetype Earth หรือ Arcueid กันนะครับ ซึ่งในเกม FGO เนี่ยจะมีความแตกต่างกันด้วย เพราะว่า Archetype Earth นั้นน่ะในเกมเนี่ยเวลาเราอัพขั้นนะครับบุคลิกของเธอก็จะเปลี่ยนไป Art 1เนี่ยเป็นลักษณะนิสัยในอนาคต เป็นร่างที่อยู่ในโลกอุดมคติแล้วนะครับ Art 2เป็นลักษณะนิสัยปัจจุบัน Art 3เป็นลักษณะนิสัยในอดีตนะครับ Art ที่1เนี่ยเธอจะเป็นคนที่เปิดเผยนะครับ ตื่นตัวตลอดเวลา เพราะเธอเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเหล่า True Enchanter ที่เหี้ยมโหด เธอเนี่ยไม่ได้แสดงอารมณ์ต่างๆใดๆเหมือนมนุษย์นะครับ ถือว่าเธอเนี่ยถูกเลี้ยงดูอย่างกับเจ้าหญิงนะครับ โดยเหล่า True Enchanter แต่กิริยาท่าทางของเธอเนี่ยไม่ดูเหมือนเจ้าหญิงเท่าไหร่นะครับ เธอดูเหมือนราชินีซะมากกว่า Archetype Earth นะครับ ปฏิบัติต่อผู้จองหองอย่างไร้ปราณี และยังมองเห็นว่าวัฒนธรรมของมนุษย์เนี่ยมันดูโง่เขลาและน่าสมเพชมากๆ แต่ถึงเธอจะมองเย็นชาแบบนั้นยังไงก็ตามเนี่ย เธอก็ไม่ได้ไม่ชอบนะครับ หรือปฏิเสธตัวมัน เธอได้กล่าวถึงมันว่ามันก็น่าประทับใจในแบบของมันเอง เรื่องตลกบางครั้งเนี่ยก็สวยงามเมื่อลองทุ่มมันสุดตัว หลังจากที่เธอใช้ชีวิตมานับพันๆปี โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักเนี่ย สิ่งกระตุ้นใหม่ๆ มันก็ทำให้เธอเนี่ยมีปฏิกิริยาในเรื่องเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น แม้จะดูไร้ความรู้สึกไปบ้าง แต่เธอก็เป็นราชินีที่สนุกสนานและเฝ้ารอคอยสิ่งที่ไม่คาดฝัน ได้บังเอิญเกิดขึ้นนั่นเอง มาดูกันต่อที่ Art 3นะครับ Art 1จะเป็น Archetype Earth แบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ Art 3จะเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ยังเก็บตัวอยู่ในปราสาทนะครับ เธอเป็นคนที่คิดบวกนะครับ แล้วก็ชอบอยู่เฉยๆ มีรูปร่างเยาว์วัยกว่า Art ที่1นะเพราะเป็นเจ้าหญิงของเหล่า True Enchanter ยังไม่เคยได้รับประสบการณ์อะไรจากโลกภายนอกเลยทำให้อารมณ์ที่เหมือนกับมนุษย์ของเธอเนี่ยยังไม่ตื่นขึ้น แต่ก็มีการพัฒนาที่ดีและการเลี้ยงดูมาเหมือนกับเจ้าหญิงนั้นน่ะ เธอเลยไม่อยากจะคุยกับคนปกติทั่วไป และก็แน่นอนคนจองหองอวดดี จะถูกปฏิบัติอย่างไร้ปราณีเช่นเคย แต่ความโหดร้ายของ Art นี้จะยังไม่เท่า Art ที่1นะ เพราะว่า Art นี้เนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นบ้าง แต่มีเพียงน้อยนิดเท่านั้น ภายนอกของเธอเนี่ยอาจจะดูถูกเหล่ามนุษย์นะ นั่นก็เพราะว่าความจริงแล้วเธอไม่เข้าใจในสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์นั่นเอง เธอใน Art นี้เนี่ยจะเป็นเจ้าหญิงที่สนุกสนาน ที่ซึ่งไม่อาจจะได้เจอชะตากรรมของตัวเองเท่านั้นนะครับ ส่วนลักษณะนิสัยของ Art ที่ 2 อันนี้เนี่ยผมขอไม่พูดอะไรมากก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเท่าที่อ่านมานะครับ มันจะเป็นการ spoil ของเรื่องซึกิฮิเมะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ให้รู้แค่ว่า Art ที่2เนี่ยก็คือ Arcueid ยุคปัจจุบันนั่นเองครับ มีอารมณ์ขัน มีความน่ารัก มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะผมอันที่2เนี่ยรู้แค่นี้ก็พอนะครับ เรามาดูที่ความสามารถของเธอกันนะครับ ความสามารถของ Arcueid เนี่ยความที่เธอเป็นตัวตนที่สร้างขึ้นมา เธอเลยมีความสามารถต่างๆที่สูงมากๆ True Enchanter คนอื่นๆ หรือศัตรูที่เธอมีเป้าหมายที่ต้องฆ่าเนี่ย ก็ไม่อาจจะต่อต้านเธอได้ แต่ด้วยความที่เธอเนี่ยเป็น True Enchanter เธอย่อมมีความกระหายในเลือดอยู่ แต่เธอเนี่ยใช้พลังของตัวเธอเองกดมันไว้ ใช้พลังในส่วนนี้ถึง 70%นะครับในการกดความกระหายเลือดของเธอไว้นั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าในตำนานของเธอเนี่ยจะโหดยังไงนะ เมื่อมาเป็น Servant แล้วเนี่ยย่อมต้องลดพลังของตัวเองลงมา ซึ่งจากที่เธอสามารถระเบิดดวงดาวได้ ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่กระดิกนิ้วครั้งเดียวเกิดพายุขนาดใหญ่ได้ และถ้ากระดิกนิ้วเท้าเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่เกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง ในเกมเนี่ยเธอจะมีความสามารถดังนี้นะครับ Magic Resistance ทุกๆเวทมนต์ที่โลกนี้สร้างขึ้นนะครับทำอะไรต่อ Arcueid ไม่ได้ เพราะเธอก็เหมือนกับเป็นต้นกำเนิดของพวกมันอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะบางอย่างที่เธอไม่เคยเจอบ่อยนัก ก็อาจจะทำอันตรายต่อเธอได้ เช่นคำสาปที่ถูกสร้างขึ้นโดยเวทมนต์สมัยใหม่ก็อาจจะทำร้ายเธอได้ Item Construction เหล่า True Enchanter เนี่ยจะมีความสามารถเฉพาะของพวกเขาเอง เป็นพลังจิตที่เรียกว่า marble phantasm มันคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถสร้างอะไรก็ตามขึ้นมาตามธรรมชาติได้ หรือคือเธอสามารถสร้างภูมิประเทศ แร่ธาตุต่างๆ หรืออะไรทำนองนี้เนี่ยขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างสารเคมี สถาปัตยกรรมของเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในพลังที่เธอเนี่ยจะทำได้ แต่อย่างไรก็ตามนะของทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยมันก็เกิดมาจากธรรมชาติครับ มันก็มีทางที่เธอเนี่ยอาจจะทำมันขึ้นมาได้ก็เป็นได้นะครับ แต่คุณภาพขนาดและความแม่นยำเนี่ยอาจจะลดลงนะครับ Territory Creation โลกทั้งใบคืออาณาเขตของเธอทั้งหมด เธอเลยสามารถต่อกับเส้นวงแหวนเวทของโลกได้อย่างง่ายๆ แต่ยิ่งเธอเชื่อมต่อกับมันมาก ดินแดนที่เธอเชื่อมต่อก็อาจจะอ่อนแอลง แล้วมันก็อาจจะส่งผลกับเธอด้วยนั่นเอง ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น skill ในเกมนะครับ Ultimate One นะครับ skill นี้จะเป็น skill ติดตัว ที่เมื่อ Arcueid อยู่ในโฮกุของเธอ มันจะช่วยเพิ่ม buff การ์ด3สีขึ้นมา 30% Rainbow Mystic Eye เป็นเนตรมารที่อยู่ใน rank สูงที่สุดในบรรดาเนตรมารทั้งหลาย ความสามารถของมันก็คือทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวได้ลำบาก และการโจมตีของเธอก็จะแรงขึ้น ผลในเกมจะเป็นการใบ้การใช้ skill ของศัตรูทั้งหมด 1 turn นะครับ ลดเกราะของศัตรูทุกตัว 3 turn และเพิ่มค่า attack ให้ตัวเอง 3 turn Breath of the Planet เธอสามารถดูดซับพลังธรรมชาติรอบตัวเธอและนำมาเป็นพลังเวทของเธอได้ ผลในเกมก็คือชาร์จเกจโฮกุให้เธอขึ้นมาเองนะครับ ชาร์จได้มากสูงสุดคือ 100%แล้วก็เพิ่ม damage โฮกุขึ้นมา 3 turn ด้วยกัน Funny Vamp skill นี้เนี่ยจะมีบางอย่างที่ไปกระตุ้นตัวเธอ และมันก็ได้ปลุกความรักที่มีต่อมนุษย์ในตัวเธอขึ้นมา แล้วเธอเนี่ยก็พร้อมที่จะปกป้อง และทำให้คนทั้งปาร์ตี้เนี่ยได้รับพร ผลในเกมนะให้เกราะอมตะกันการโจมตี 1 ครั้ง อยู่เป็นเวลา 3 turn เพิ่มการต่อต้านการถอน buff กับพรรคพวกที่เป็นประเภทคนดี 1 turn และชาร์จเกจโฮกุให้คนทั้งเต้ยกเว้นตัวเธอเอง ในขณะที่อยู่ Millennium Castle นั่นเองนะครับโฮกุของเธอ Marble Phantasm ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้บอกไปแล้วเกี่ยวกับ Marble Phantasm นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเรามาเจาะตรงนี้กันนิดหน่อยก็แล้วกัน Marble Phantasm เนี่ยคือความสามารถที่ดึงพลังธรรมชาติมาใช้ เพื่อให้คนที่มีความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้สร้างโลกได้ แล้ว Arcueid เนี่ยก็ใช้มันเพื่อสร้าง Millennium Castle ที่เป็นเหมือนบ้านที่แท้จริงของเธอ และในนี้เนี่ยเธอจะสามารถใช้พลังที่อยู่รอบๆตัวเธอออกมาเป็นพลังของเธอได้หมดเลย และใช้จัดการศัตรูของเธอได้นั่นเอง และอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ ใครก็ตามใน True Enchanter ที่สามารถสร้าง Millennium Castle ได้ คนคนนั้นก็ได้รับนาม Blue Stud ไป และการที่ Arcueid ได้รับนามนี้มาเหล่า True Enchanter ก็ได้ทำเหมือนกับว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าหญิงโฮกุที่เราเห็นของ Arcueid ในเกม FGO นั้นนะก็มีความหมายประมาณนี้นั่นเองครับ ซึ่งในการนำตัวละครอย่าง Archetype Earth หรือ Arcueid เข้ามาในเกมเนี่ย คุณทาเคอุจิ ทาคาชิเนี่ยผู้วาดเหล่า Saber Face ทั้งหลายเนี่ยกับคุณคิโนโกะนาสุเนี่ยผู้สร้างโลก Type Moon ขึ้นมาเนี่ยก็ได้ประชุมกันว่าจะนำ Arcueid เข้ามาในเกม FGO ในวันครบรอบ 7 ปีที่จะถึงนะครับ ซึ่งนาสุเนี่ยได้บอกว่าเราเนี่ยอย่าให้ Servant ตัวนี้มีชื่อว่า Arcueid นะ เราเรียกเธอว่า Archetype Earth ดีกว่า ซึ่งชื่อนี้เนี่ยถ้าใครช่ำๆโลกของ Type Moon เนี่ยจะขนลุกเลยแหละ เมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยทาเคอุจิซังเนี่ยเลยตอบกลับไปว่าขี้แกล้งนะคุณเนี่ย คุณทาเคอุจิก็ได้เสริมต่อว่าเหล่าแฟนๆทั้งหลายเนี่ยของเกมนี้นะครับ เชื่อว่าอีเวนต์สกิฮิเมะ collabo กับ FGO เนี่ยต้องมาแน่ๆ แล้วก็จะมี Arcueid เข้ามา เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเกมสกิฮิเมะได้วางจำหน่ายไป แฟนๆก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อคุณนาสุรู้เรื่องที่แฟนๆต่างก็หวังและรอคอยกันเนี่ย นาสุเลยไม่อยากจะนำตัว Arcueid มาแบบธรรมดาธรรมดา เขาเลยใส่สิ่งพิเศษหลายๆอย่าง ไปในการมาของ Archetype Earth เพื่อให้แฟนๆจินตนาการไม่ถึงนั่นเอง คุณทาเคอุจิก็บอกต่อไปว่า เขาอธิบายไม่ได้เลยว่าอารมณ์ต่างๆ ถูกใส่ไว้ในการสร้าง Archetype Earth เข้ามาในเกม FGO มากแค่ไหน เพราะเธอเป็นหนึ่งใน 4 นางเอกหลักของจักรวาล Type Moon นั่นเอง พวกเราเนี่ยได้สร้างตัว Arcueid ให้มีหลายบุคลิก ทั้งแบบเจ้าหญิงที่อยู่ใน art หนึ่งพอเปลี่ยน art ก็เป็น Arcueid คนดีคนเดิมที่เป็นแวมไพร์ชิวๆซึ่งตัวเธอจะเป็นยังไงต่อเนี่ยต้องไปดูตอนอัพขั้นตัวนางในการเล่น FGO ครับ เพราะพวกเราได้ใส่ทุกอย่างที่ผู้คนได้หวังในการนำตัว Arcueid เข้ามาในเกมแล้ว และการดีไซน์ตัวเธอเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ art ทั้งหมดที่ได้ออกแบบมาในเกมทั้งร่างเจ้าหญิง art 1และ art 3เป็นอะไรที่challenge มากๆ หวังว่าพวกคุณเนี่ยจะชอบกัน อันนี้เนี่ยคือบทสัมภาษณ์ของคุณทาเคอุจิและนาสุในการนำ Arcueid เข้ามาในเกมนะครับ ที่ให้สัมภาษณ์กันตอนครบรอบ 7 ปีของเกม FGO นั่นเองนะครับ เอาละครับ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเนี่ย มาพูดถึงนางในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าหลังจากที่ผมเล่นมาแล้วรู้สึกยังไงกับตัวนางบ้างนะครับสำหรับ Arcueid ในเกมนะครับ ตามประวัติคือโคตรเก่งโคตรจะเทพเลยครับ แต่พอเป็น Servant ยังไงก็ต้อง nerf ลงมานะครับ และ nerf ลงมาเป็นอย่างมากเลยด้วยครับ ถึง skill จะดูดีเนี่ย แต่ข้อด้อยของนางเลยคือ damage โฮกุที่เบานะครับ แม้แต่ใส่จอกดำไปแล้วเนี่ยก็ยังเบาอยู่ดี ด้วยความที่ว่าเป็นคลาส Moon Cancer ศัตรูที่เธอจะเจอเนี่ย แล้วทำให้เธอได้เปรียบเนี่ยมันน้อย Moon Cancer เนี่ยจะชนะ Avenger นะครับ และศัตรูประเภทนี้เนี่ยมันก็น้อยซะเหลือเกินทำให้เวลาเราเล่นเธอเนี่ย เราจะเจอแต่การที่เธอตีเป็น normal damage ซะส่วนใหญ่ทำให้เธอมีข้อด้อยตรงนี้มากๆ คือต้องเก็บ NP 3 ขึ้นไปเลยเนี่ยถึงจะเห็นความต่างอย่างชัดเจน ซึ่งในส่วนที่ดีของนางก็คงเป็นการที่นางเนี่ยสามารถชาร์จเกจโฮกุขึ้นมาให้กับตัวเองได้นะครับ ให้ตัวเองได้มากสุดถึง 100%เลยทีเดียวทำให้ตัวนางเนี่ยใช้ CE อะไรก็ได้ จะยิงโฮกุตอนไหนนางก็ทำได้ตลอด ถือว่าเป็นข้อดี ส่วนอีกอย่างคงเป็นการที่นางเนี่ยเป็น Servant สาย sup เพื่อนได้ เพราะว่าเมื่อเข้าไปอยู่ใน Millennium Castle แล้วเนี่ย เธอช่วย buff เกจโฮกุให้เพื่อนได้เยอะเลยทีเดียว สรุปสั้นๆง่ายๆสำหรับตัว Arcueid นะครับ ถ้าอยากแค่สะสมเนี่ย เก็บความสวยของนางไว้เนี่ย ก็เปิดแค่ NP1 ก็พอ ก็โอเคแล้วครับสำหรับตัวนางนะ เอามาใช้งานอะไรนิดหน่อยได้ก็พอ เก็บบอลอะไรนู่นนี่นั่นนะ แต่ถ้าจะมาใช้งานจริงๆนะครับแบบว่าจริงจัง gaming เลยเนี่ย อันนี้ต้อง NP2 up ขึ้นไปเลย และต้องมีตัว sup ให้นางในระดับที่ดีด้วยนะครับ ไม่งั้นตัวนางเนี่ยเข้าขั้นอ่อนเลยทีเดียว โดน nerf มาเยอะจัดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัว Arcueid นะครับผม โอเคครับผมสำหรับตัว Archetype Earth หรือ Arcueid ประวัติความเป็นมาเป็นไปของเธอเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะครับ ด้วยความที่เธอเนี่ยมีเรื่องราวแยกออกไปเป็นเรื่องสกิฮิเมะนะครับ ผมเลยไม่อยากจะเล่าอะไรมากเดี๋ยวเผื่อมันไปกระทบกับเรื่องนั้น และอีกอย่างหนึ่งผมก็ยังไม่เล่นสกิฮิเมะด้วย เลยเน้นไปที่จุดเริ่มต้นซะมากกว่านะครับ ดูกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีเวลาฟาร์ม FGO นะครับผมอยากจะเก็บเพชรแต่ขี้เกียจเล่นเอง อยากจะเก็บของในอีเวนต์แต่ไม่มีเวลาเล่นมาจ้างผมได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดรับการจ้างฟาร์ม FGO อยู่นะครับ ใครสนใจที่จะให้ผมฟาร์มอะไรเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Discord นะครับของผมเองนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยดูกันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่อยากสนับสนุนผมโดยตรงเนี่ยก็สมัครสมาชิกช่องได้นะครับ คุณจะมีชื่อเป็นผู้สนับสนุนผมอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็จะขึ้นตอนท้ายคลิปแบบนี้เสมอนะครับ แล้วตอนไลฟ์เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายเท่ๆต่อท้ายชื่อด้วย แล้วก็ยังเล่นสติกเกอร์ในไลฟ์ได้ด้วยนะครับ ใครอยากสนับสนุนผมก็มาสมัครสมาชิกกันได้นะครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Let's fight to give it lost. All the people crying pain. Try to live your life and decide when I can cry. Tell me what thinking, tell me your way, and it's always here. What the world.